สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีพบกับตี๋ใหญ่ สายล่าชาแนลนะครับเนาะทางแฟน YouTube ครับผม วันนี้พาพี่น้องมา ปลาไหล ออมปลาไหล
อมอม
ออมปลาไหลครับพี่น้อง
อมใส่ผักใส่
ออมใส่ผักไส้นี่ครับผักไส้เฮากะละมังหนึ่งครับ แล้วเฮาก็นำปลาไหลไป เอิ้นว่าหยังก็ขั้นตอน
คุเล่คุเล่
คุเล่คุเล่ ในนั้นก็มีตะข่าตะไคร้ ใบมะกรูด เกียร์
พริก
พริกอ่าตำเข้าไปนะครับ
มันสุกก่อน
สูตรนี้นี่คือว่าบอกเลย อันนี้ยังนี่
โอ้
แม่วันนี้ที่เด็ดครับ
สกอร์เปียน
สกอร์เปียน กินแล้วหำแข็งเบิดขึ้น
อืม
ของแท้อันนี้ของแท้ เอารอมันสุกนะครับ
เมียบ่อยู่ห้ามกิน อยากกับหู้
ข้อห้ามครับเมียบ่อยู่ห้ามกิน
เออ
ย่ำขึ้นมาบ่มีหม่องเอาลง
หุ่นแล้วหู้รักเสาไฟฟ้าหุ่นแล้ว
เออกันบ่ว่าคอกงัวก็อย่าแวะ
หู้รักเสาไฟฟ้าหุ่น
อย่าอย่าเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับปลาไหลของเฮาครับหามาบางมือ สดๆร้อนๆครับได้สามตัวครับเดี๋ยวรอติดตาม อี พี ต่อไปครับ เบิ่งว่าเขาไปหามาจังใด ครับผม รอให้มันสุกจังหน่อยครับ เลยมาเบิ่งปรุง ครับผม
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวฮอนฮอน
โอ้ฮ้อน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 
ฮอนฮอน
ขอเปลี่ยนโอ้โหโถ so good so good นะครับ อืมมิโอ้บอไล่ออกเลยบ่
โอ้
แม่นี่ คักจ้ะวะ จัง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  ห้วยเกียร์ครับพี่น้องครับ กินแล้วบำรุงกำลังมั่งซ่าครับ
โอ้
สูตรเด็ดของเพิ่นครับเพิ่นเคยกินมาตั้งแต่อยู่ประเทศอิหยังก่อ
阿拉斯加
阿拉斯加ครับประเทศ阿拉斯加มีทะเลสวย
โอ้
อือครับเป็นรังสรรค์เมนูครับอือเป็นเมนูจานโปรดครับ นี่ครับ อู้ฮ้อนฮ้อน
ฮอน
ฮ้อนครับพี่น้องครับฮ้อนครับ อืมอลังสรรค์เมนู
อืม
เปิดเบื่อถอดบะสุก
ข้าวกรอบ
เราก็เบิ่งกันปูมันตี
หืม
ถอดบะสุกครับเอาพี่น้อง ถ้าเบิ่งตอนปรุงนะครับเด้อ
ไป อ๋อ
คนจังหน่อยครับคนจังหน่อย ใส่น้ำมันหมูจังหน่อยครับใส่น้ำมันหมูเพราะว่า
ฮะ
ดับข้าวมันครับใส่น้ำมันหมูแล้วก็มะขัว ข้าวมัน ตัวใหญ่เด้ครับพี่น้องปลาไหลตัวใหญ่เด้ แม่นตัวน้อยๆตัวใหญ่
ตรงไหนกูเนี่ย
ไปอุณหภูมิไฟว่าพอดีพอดีครับ <coughs> สามโตครับ สามโตก็ถือว่าเต็มหม้อครับผม อืม มาพี่น้องมา ออมปลาไหลครับใส่ผักใส่ครับผม อืม
อืมหนืดหนืดข้นข้น
หนืดหนืดข้นๆมาสันว่า อู้เป็นแต่แซ่บตัว
คำเขาคุยเบบ
ห่อนๆน้ำกันครับพี่น้องครับ อาดเป็นแต่แซ่บตัวปลาไหลไหม มามาครับกินข้าวรอบดึกน้ำกันครับพี่น้องครับ ลุงป้านาอาบ่จำเป็นต้องเป็นพี่น้องครับ ไทยเฮียนไทยแขกก็มาโลด นะครับแซ่บๆ โอ้ ตอดไข่ก็มีฟองปลาแดกก็มีแก้วก็มี อ่ะจั่วน้ำกัน